สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด ฉันนั้นการศึกษาเป็นไปฉันนั้นแต่ออกดอกคราใดงามเด่นการศึกษาปลุกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม นะครับ เวลากล้วยไม้มันออกดอกถ้าใครสังเกตนะครับสวยไหมครับ นี่ไงเรากำลังเข้าสู่กระบวนการอบรม ขัดเกลาทางสังคม socialization กระบวนการสังคมกิจ ครับ จากคุณพ่อคุณแม่ไม่พอครอบครัวไม่พอก็ต้องเข้ามาศึกษาหาความรู้จากสถานศึกษาจาก มหาวิทยาลัยนะครับ รู้จักชื่ออาจารย์ยังครับ ยังใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องจดเบอร์โทรจดอีเมลไว้นะครับเพราะว่าเทอมนี้อาจารย์ศึกษาต่อแล้วก็ ไม่ได้สอนพวกเธอนะครับแต่ก็จะมาช่วยในบางส่วน ในการสรุปข้อมูลมคห้านะครับ ครูบาอาจารย์เราทั้งหมดห้าท่านนะครับห้าท่านเดี๋ยวเราเข้าไปเว็บไซต์แล้วดูรายชื่อเบอร์โทรมีหมดทุกอย่างและโชคดีเทอมนี้ โชคดียังไงครับเห็นไหมครับนี่ตั้งละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ YouTube กดดูได้พอดีเจ้าที่บอกมาแล้วว่าจะต้อง เอ่อบันทึกการเรียนการสอนทุกครั้งแล้วก็ลงในเว็บไซต์เป็น YouTube ดูได้ดีไหมครับ เพราะว่าที่ผ่านมานักศึกษาเยอะเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ ที่หนึ่งนะครับ ที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับเปิดดูได้อะไรได้ต่างๆนะครับ นะ มันต้องใช้สื่อเทคโนโลยีแม้แต่การประเมินครูบาอาจารย์นะครับ ต้องประเมินนะครับถ้าไม่ประเมินเกรดไม่ออก นะครับ ประเมินก็ก็จะมี หัวข้อในรายด้านนะครับแต่ละด้านแล้วก็ประเมินนะครับก็เป็นความลับนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ เกริ่นเอาไว้ว่าวิชานี้ไม่ใช่หมูนะครับวิชานี้เป็นเรื่องของความประพฤติเรื่องของความดีงามนะครับ เราสายมัธยมจบมา เราเคยเรียนเนาะวิชาจริยะ ภาพลักษณ์ของครูบาอาจารย์จะใจดีใช่ไหม ธรรมะธรรมโม <laughs> นะครับแต่ว่าเมื่อขึ้นมหาลัยแล้วเนี่ยมาเรียนแล้วเนี่ยมันมันจะ หนักกว่าเดิม นะครับ นะโดยเฉพาะเนื้อหาหลายวิชาเพราะสอนตั้ง สี่ถึงห้า ท่าน นะครับเนื้อหาเยอะมากไม่สามารถที่จะแจกให้ทุกคนฉะนั้นต้องเข้าไปดาวน์โหลด ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับเพียงแค่เข้าไปใน A-Tutor นะครับอ่ะเริ่มแรกที่เราจะไปหาความรู้นะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกวัดที่วัดผลประเมินผลยังไง เข้าเว็บไซต์มหาลัยเป็นไหมครับ เป็นไหมครับ โวยวายเว็บ <laughs> ดอทอะไรครับ อาร์ บี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท T H นะครับ T H นะครับโอเคนะ โอเค จริง H ชื่อนะผิดนะ อาจารย์ลองคุยกับอาจารย์ฝรั่งแล้ว phonetic ต้องอ่านเป็น H ไม่ใช่ H จริงๆครับใช้ผิดมานานแล้วนะ <laughs> อ่ะพอเข้าไปเสร็จ ดูทางซ้ายมือเลยนะครับซ้ายสุดเลยของ เว็บไซต์ของโฮมเพจนะครับ ก็จะมีคำว่า A Tutor บทเรียนออนไลน์ A U T นะครับ A U T O R A Tutor แล้วก็คลิก คลิกเข้าไปเลยนะครับนะก็จะไปเจอรายละเอียดเนื้อหารายวิชาต่างๆเราก็ไปคลิกที่วิชา จริยศึกษาเพื่อการพัฒนาตนเมื่อกี้นี่บอกว่าไม่ต้องลงทะเบียนละ เห็นไหมง่ายกว่าเดิมละ นะครับไม่ต้องเข้าสู่ระบบไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ อ่าแล้วก็ เข้าไปคลิกที่จริยศึกษาเพื่อการพัฒนาตนแล้วข้อมูลก็จะมาทั้งหมดเลยดาวน์โหลดได้ครับตอนนี้ดาวน์โหลดได้ นะครับ อ่า ก็จะมีแนวการสอนคอร์ส syllabus ครูบาอาจารย์นะครับมีอาจารย์ท่านใดบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เบอร์โทรด้วยนะครับให้ลองไปลองหาข้อมูลไป search ข้อมูลดูนะเตรียมตัวก่อนที่จะมาเรียนวิชานี้ นะครับ ต้องฝึกนะครับฝึกเข้าให้ได้เว็บไซต์นะครับของมหาลัยต้องต้องเข้าใจต้องรู้นะ ไหนมีใครเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นครับ ไม่มีหรอกเชื่อเลยมีไหมครับโอ้ถ้ามีนี่สุดยอดเลยมาจากไหนครับเนี่ย <laughs> เนี่ยอาจารย์สังเกตดูเมื่อกี้ยังมีเล่นกัน บี บี Facebook ไฮไฟ ต่างๆเห็นไหม มันปฏิเสธไม่ได้มันเป็นดาบสองคม ใช้ให้เป็นนะครับ ใช้ให้เป็น แต่ใช้ไม่เป็นมันก็เกิดโทษนะฝึกเอาไว้ครับใช้ให้เป็นใช้อย่างมีจิตสำนึก นะครับ Facebook ไปโพสอะไรต่างๆลงไประวังนะ ใช้วาจาให้สุภาพ มันไปส่งภาพที่ไม่สร้างสรรค์ให้เพื่อนให้อะไรต่างๆผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าต้องใช้ให้มีสติตระหนักรู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ เข้าใจนะ แล้วก็เวลาเรานั่งเนี่ยต้องนั่งตามสาขาวิชาแล้วก็ดูเพื่อนเราด้วยใครเป็นใครเนี่ยต้องสังเกตสำรวจตนเอง เพื่อนเรามาไหมนี่หัวหน้าชั้นกับรองต้องรับผิดชอบสูงมากเลยพระผู้นำหัวหน้าชั้นนี่ต้อง เป็นแทนตัวแทนของครูบาอาจารย์เลยนะครับ ไหนหัวหน้าห้องยกมือครับหัวหน้าชั้นแต่ละสาขามีหรือยังครับ โอ้ยต้องมีนะครับ ต้องมีต้องไปคัดต้องไปเฟ้นแล้วก็รองด้วยครับสำคัญ นะครับเพราะเวลาครูบาอาจารย์ ให้ส่งสมุดติดต่อเวลามีกิจกรรมต่างๆมันค่อยจะง่ายสะดวกอ่ะจดเบอร์โทรอาจารย์ไว้อาจารย์ชื่ออาจารย์จิระเดชครับไม่มีสระอะนะครับ จิระเดชนะครับ อ่า ครับ อ่าช่องทางหนึ่งติดต่ออาจารย์จิระเดชไม่มีสระอะนะครับจิระ จอจานสระอินะครับไม่ใช่สระอีนะ นามสกุลอรชุนนะครับ อรชุนออ่างรอเรือชอช้างสระอุนะครับ อรชุนนะครับ ตระกูลอาจารย์อยู่แถวนครราชสีมานะครับอาจารย์ไม่ใช่คนจันทร์นะครับ อรชุนนะครับ โอเคนะศูนย์แปดห้าเบอร์โทรครับศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งสาม แปดศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งสาม แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดโอเคนะ นะครับอ่าอีเมลครับอ่าอีเมลอีเมล อ่า C H I C H I R A D E T อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดสาม อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดสาม at hotmail dot com โอเค ขอใหม่ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ใช่ขอเก่านะ C H I R A D E T โอเค นะครับ ส่งมาได้เพราะทุกทุกครั้งมีปัญหา รู้เบาะแสส่งมาเลยครับ อาจารย์เป็นตำรวจอาสา รู้เบาะแสมันกุ้มใจอะไรมีปัญหาส่งมาทางเมลอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์จะประสานให้นะครับอ่าส่งมาเลย นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวห้า ความลับ หกสมหนึ่งมากๆส่งมาเลยครับไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจส่งมาเถอะถ้าปรึกษาใครไม่ได้ส่งมาเลยนะครับเรื่องปัญหาทุกปัญหาเลยนะครับดีกว่าเราจะหลุดไปสู่วงจร อุบาทนะครับ นะอาจารย์ปอนะส่งมาเลยครับ เดี๋ยวอาจารย์ลิงก์ให้มีข้อมูลจะช่วยให้เราหลุดออกจากวงจรนะครับตอนนี้ยาเสพติดกำลังคืบคลานระบาดเข้ามาในมหาวิทยาลัยทุกปี ไม่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับปีแล้วอาจารย์ก็โดนกันเยอะนะครับ ท่านอาจารย์วิมลก็โดนท่านอาจารย์เถลาก็โดนอาจารย์ยิ่งโดนหนักเลยนะครับดูแลเพื่อนด้วยพฤติกรรมที่เพื่อนไม่มาเรียนเพราะอะไร ทำไมหน้า บวมทำไมริมฝีปากดำทำไมผอมเหลือง ดูหน่อยนะครับ จากผอมๆมันอ้วนแล้วผอมลงครับ อ่าดูหน่อยนะครับดูที่เล็บด้วย ดูรอยแขนมีรอยอะไรแทงอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหม เราต้องสังเกตพฤติกรรมเพื่อนด้วยนะครับช่วยกัน นะครับเราเข้ามาสู่รั้วอันทรงเกียรติของ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับลูกแม่ไทย นะครับต้องแต่งกายให้ถูกระเบียบนี่วันนี้เห็นแล้วครับเอามาโชว์ดีไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับใส่ยีนมาครับ ไม่ได้นะครับไม่ถูกระเบียบนะครับอาจารย์เตือนไว้นะ คราวหน้าต้องเรียบร้อยใส่ยีนมาเรียนไม่ได้ ไม่ได้นะครับ นะกางเกงยีนไม่ได้เด็ดขาดเราต้องแต่งกายให้ถูกระเบียบผู้หญิงต้องกระโปรงให้ถูกระเบียบเผ้าผมต่างๆนะครับอาจารย์หักคะแนนครับหักนะ ที่ไม่ได้เอเพราะอะไรเพราะฝ่าฝืนกฎ เพราะไม่เข้าเรียนเพราะสมุดบันทึกความดีหาย เพราะหนึ่ง สอง สาม สี่เยอะมากอ่ะวิธีวัดผลประเมินผลครับอ่าหนึ่ง เข้าชั้นเรียนสิบคะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเข้าชั้นเรียนครับ จดจำไว้นะครับถ้าอยากได้ A วิชานี้ ที่ผ่านมาตกสี่สิบกว่าคนนะครับ F I ไม่ต้องพูดถึง ครับผมจริงๆครับเรื่องจริงครับ สมุดบันทึกความดีไม่เขียนชื่องานไม่ส่งไม่อะไรต่าง ก็ยกแม่น้ำตั้งห้าแต่อาจารย์มีหลักฐานครับโกหกก็มีนะ เนี่ยอาจารย์มีหลักฐานหมดเลยเนี่ยส่งไม่ส่ง ร่วมไม่ร่วมนิทรรศการรู้หมดเลย ใช่อาจารย์ช่วยได้ไงได้เอแต่ตัวเองไม่รับผิดชอบตัวเอง นะครับว่าไปตามเนื้อผ้านะ นะครับ วงเล็บด้วยครับวงเล็บ ขาดได้ไม่เกินกี่ครั้งครับสามครั้งก็คือประมาณร้อยละแปดสิบของระยะเวลาเรียนทั้งหมดนะครับขาดได้ไม่เกินสาม ครั้ง นะครับยกเว้นจะมีใบลาหรือมีเหตุผลอันควรต้องมาคุยกับครูบาอาจารย์นะครับเพราะเราไม่ใช่เรียนแบบรามคำแหงสุโขทัยไม่ใช่นะครับ อ่าเราต้อง ต้องเรียนในระบบนะครับต้องมาก่อนเวลาด้วยนี่เริ่มเที่ยงก็ต้องมาก่อนเวลาสักสิบ สิบห้านาทีมารอครูบาอาจารย์ใช่ไหมครับอ่าแล้วเลยเลทสิบห้านาทีครูบาอาจารย์จะล็อกเลยครับ ล็อกประตู ยืนกันโบกไม้โบกมือขอส่วนบุญข้างหลังครับ เปิดเปิดเปิด นะครับไม่เปิดครับอ่าเพราะว่าต้องต้องต้องฝึกนะครับฝึกฝน นะครับตื่นแต่เช้าใครที่ตื่นสายก็ ก็พยายามตื่นเช้านะครับอย่าขับรถเร็วนะครับให้สวมหมวกกันน็อกตายทุกปีนะครับอย่าย้อนศรอาจารย์ขอบิณฑบาตนะ อย่าย้อนศรนะครับ ให้ใส่หมวกกันน็อก ไม่ใช่น็อกคนเดียวนะเวลาน็อกแล้ว นะครับบิดามารดาน็อกด้วยนะ นะครับ อย่าขับรถเร็วนะ ช่วงหน้าฝนนะเพราะอะไรครับ รถเข็นปลาไม่เขาแช่น้ำเกลือไหมครับอ่าลื่น นี่ไม่ทางขึ้นต้องเรียนทานลินมาเรียนทานลินรู้จักไหม หนึ่งศพ โทรศัพท์ โทรไปโทรมาลืมดูข้างหน้าชนกับต้นไม้ต้นไม้ยังไม่ตัดเลยนะครับ หนึ่งศพ ในห้องนี้ใครจะเป็นรายต่อไป นะครับ อ้าว เห็นไม่ค่อยได้ใส่หมวกกันน็อกกันเดี๋ยวจะลงลงเรื่องหมวกกันน็อกสำคัญนะ หมวกกันกระแทกหมวกกันน็อก แต่ส่วนมากไม่ค่อยใส่กันเพราะไม่เห็นหน้าไม่เท่ใช่ไหม ต้องเตรียมตัวครับต้องใส่เพื่อความปลอดภัย safety ปีที่แล้ว คนนักศึกษาที่เรียนวิชาจริยะตายไปประมาณสี่คนนะ นะครับระวังนะครับ นักศึกษาเราตายบ่อยมากเลยช่วงเนี้ยช่วงเปิดเทอมใหม่ๆจะทยอยตายนะ นะครับ มันเป็นวัฒนธรรมอะไรกันวัฒนธรรมผี <laughs> เพราะว่าอะไรไม่ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ ขับรถย้อนศรครับ เห็นอาจารย์เห็นแล้ว เมืองจันทบุรีมันคือคือคือ ขับจนเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นความเคยชินแล้ว แล้วก็ที่ตลาดเขาระยาไม่ชนกันใช่ไหม ก็ย้อนออกมาก็ชนเลย นะครับ เนี่ยฝากไว้นะถ้าใครอยากมีชีวิตอยู่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับพยายามหายใจไว้นะครับ ต่อไปครับ งานนะครับงานเขาเรียกว่าอะไร ทดสอบย่อย slash งานที่ได้รับมอบหมาย ทดสอบย่อย slash งานที่ได้รับมอบหมาย สิบคะแนน สิบคะแนนอ่าโอเคนะครับ ไม่ทันบอกนะ ต่อไป กลางภาค midterm midterm นะครับ midterm ยี่สิบคะแนนครับ เดี๋ยวเข้าไปเว็บไซต์ไปเช็คดูได้อาจารย์ลงไว้หมดแล้วนะครับวิธีการวัดผลนะครับ อ่าเท่าไหร่ละ สี่สิบละ ปลายภาค ยี่สิบคะแนนอ่า final นะครับ ยี่สิบคะแนนลักษณะข้อสอบนะครับเป็น multiple choice เป็น ปรนัย ปรนัยก็คือเลือกตอบ choice กขคงและ จ ครับ ไม่ใช่หมูนะครับ ไปถามรุ่นพี่เธอเลยครับ นะครับไม่ใช่หมูนะครับข้อสอบ มันจะมีข้อที่ ใกล้เคียงกันมากต้องตอบที่ถูกที่สุด นะครับ ไม่หมูเลยไปถามรุ่นพี่เลยครับ